ไปปีหน้าแจ้งเตือนปีหน้าแจ้งเตือนปีหน้าไปเงี้ยเชื่อกู
บ่โอ
มึงออกก่อน
บ่โอมึง
เนี่ยเห็นแล้ว
มึงเกินไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องเฟซเลยแท็กกูพวก
พี่ต้องเฟซนำล่ะ พี่น้องไม่ต้องสงสัยนะครับอันนี้อาการนั่งนี่อาการ อาการหนักแล้ว อาการหนักครับผม ฉลองปีใหม่ก็มีนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
คือกันสามกูอ่ะ บ่ลงแดงไหน
ขอเซ็นเซอร์หนาด้วยครับ
บ่คือเด้อบ่คุ้มผาดูดปากกันเด้อ
ลิขสิทธิ์เพียงมณีจันทร์ ใกล้แล้วครับแป๊บนึง ไป
ครับผม เมียงสีทามครับ
ถามว่าครับถามว่ายังครับ
บอกมึงครับเมียงสีทามกู
ไม่ทางครับไม่ยังครับ <coughs> ครับพี่น้อง
นั่นแล้วก็นั่นตัวนั่น ไม่ล่างจากแม่นไป อ๋อนี่
เอาละครับพี่น้องจบแค่นี้พอครับ Happy New Year ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับผม บ๊ายบายครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องแฮ็คส์นันทวัฒน์ Official
บ่เฮาส่งท้ายปีเก่ามื้ออื่น
บ๊ายบายครับ ตอนนี้ปีใหม่แล้วเด้อครับพี่น้องลืมหยังทุกอย่างที่มันบ่สิ่งบ่ดีไว้ บ่แม่นแนวดีก็ถิ่มมันไปซะ บายเอาไป
เอามึงบ่อยาก
เบิ่งแย่งหน้ากูเนี่ย
ทั้งลีโอทั้งอัน
อยู่เบิ่งหน้า สวัสดีเห็นเห็นเห็นบ่
อันสปอนเซอร์ต้องเขา
เห็นเห็นเห็น
สวัสดีครับพี่น้องอำตำเนี่ย เออ บ๊ายบายครับเจอกันไหมครับ ปีมาปีใหม่แล้วครับลืมสิ่งที่เก่าไปเลยครับ ลืมสิ่งที่เก่าได้แล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องของที่มันเก่าผ่านผ่านมาบ่ดีจักอย่างดอก
มึงยูทูบเบอร์เว้ย
ไปไปครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับบาย